ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธสังเวียนนะครับ ซึ่งเป็นสุราพื้นบ้านครับ สวัสดีครับ ความเป็นมาเป็นยังไงครับสุราสังเวียน
สุราสังเวียนเริ่มก็ที่จริงประวัติมันก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นเนาะ
ครับครับ
ผม เรียนจบป.โทเกี่ยวกับการทำสุรามา
อืมอืม
จาก ต่างประเทศคราวนี้ก็กลับมาที่ไทยเนี่ยก็อยากจะทำอะไรของตัวเองตอนแรกก็จะทำเบียร์
ครับ อืม อืม
ปรากฏว่าทำเบียร์ยาก
อืม
เนื่องด้วยกฎทั้งหลายเราก็มาดูเหล้า
ครับ ครับ
แล้วก็รอบๆบ้านเราเนี่ยมันก็มีอ้อยอยู่แล้วโดยเฉพาะ
อืมอืม
ตรงบ้านปู่ผมเนี่ย
ครับ
ที่เขาอยู่สุพรรณเนี่ยเขาก็อ้อยเยอะมากเราก็เลยเอาสิ่งเนี้ย
ครับ
มาเลือกเป็นวัตถุดิบแล้วก็ออกแบบโรงงานอะไรมาสร้างขึ้นมาแล้วก็ลองกลั่นดู
ครับ
ก็ปรากฏก็ได้เรียนรู้ว่าอ้อยที่เราใช้เนี่ย มันมีผลต่อรสชาติของเหล้าเยอะมาก
อืม อืม อืม
ผมก็อยากจะแบบอ่ะ เราได้รสชาติแบบสุพรรณมา
ครับครับ
ก็ลองเอามาขายดู
ครับ
ซึ่งเป็นเหล้าที่เราไม่ได้ปรุงแต่งเลย
อืม
คือกันวันไหนได้อย่างนั้นก็ขายแบบนั้นหมายความว่าแต่ละปีอ่ะรสชาติไม่เหมือนกันครับ
อืมแต่ละล็อตแต่ละรอบก็มีความแตกต่างกัน
ใช่
ตลาดสุราพื้นบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ จากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือสุราพื้นบ้านเป็นเรียกว่ามีชื่อเสียงไม่ดี
ครับ
มันบูมขึ้นมา ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วที่ เพิ่งเปิดสุราชุมชน
ครับ
มีทั้งไวน์ชุมชนมีทั้งอะไร
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับทุกสิ่งก็พอมีคนเข้าไปรุมทำเสร็จปุ๊บแล้วก็
อืม อืม
ตาย
ครับ
เนื่องจากมีคนที่ไม่มีความรู้มีคนที่ไม่สนมีคนที่อะไรแล้วแต่มันหลายเหตุผลแต่ในที่สุดแล้วก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อ
ครับ อืมอืม
แล้วคราวนี้ อันนี้เหมือนเป็นเวฟที่สอง
ครับ
ผมก็ตอนผมมาทำผมก็ตั้งใจทำของผมแหละแล้วอยู่ๆมันก็เกิด
อืม
ความไวรัลขึ้นมาด้วย
อืม
ไม่รู้แหละการเมือง
ครับ
ด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันก็เลยมีการดันขึ้นมาใหม่
อืม
แต่ตอนนี้กำลังมีเวฟที่สองที่ทุกคนก็มาร่วมช่วยกันทำ
อืม
แต่ว่าคราวนี้ เขามาด้วยความรู้ที่มากขึ้น
ครับ
จากโลกที่เปิดกว้างมากขึ้นการเรียนรู้ที่ดีขึ้น
อืม อืมอืม
คิดว่าสุราชุมชนตอนนี้คุณภาพดีกว่า เดิมมาก แล้วก็มีเหล้าใหม่
อืมอืม
ขึ้นมาเยอะครับ
ครับฝากอะไรกับในกลุ่มผู้ที่จะเป็นผลิตหรือแปรรูปผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนาะให้มาเป็นสุราหรือคนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆหน่อยครับ
ครับ ก็ ถ้าพูดตามตรงคือเอาเงินไปทำอย่างอื่นรวยกว่า
อืม
แต่ถ้าคุณชอบสิ่งนี้
อืม
มันสนุกครับ
อืม
มันสนุก แล้วก็ทุกคนที่จริงก็ค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนกันเราเดินไปไหนเราก็
อืม
รู้จักคนโน้นคนนี้
อืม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 โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
สนุกครับ